มาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ จงหาผลบวกของอนุกรม สามส่วนสี่ บวก เก้าส่วนสิบหก บวก ยี่สิบเจ็ดส่วนหกสิบสี่ บวกไปเรื่อยๆนะครับ บวก สามส่วนสี่ ยกกำลัง n บวกไปเรื่อยๆนะครับ จากโจทย์นี้เรามีนะครับ เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม แล้วก็ เอ เอ็น นะครับ อนุกรมนี้เป็นอนุกรมอนันต์นะครับ เพราะมีบวกไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับให้นักเรียนให้นักเรียน สันนิษฐานว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมเรขาคณิตนะครับ และเราก็ต้องไปตรวจสอบว่าเป็นอนุกรมเรขาคณิตจริงหรือไม่นะครับ โดยนะครับ เราจะมาพิจารณา นะครับ พิจารณาอัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนนะครับ โดยใช้ คุณครูจะใช้พจน์ที่สองกับพจน์ที่หนึ่งนะครับ โดยใช้พจน์ที่สองตั้งพจน์ที่ขวาตั้งหารด้วยพจน์ที่หนึ่งขวาตั้งหารด้วยซ้ายนะครับ พจน์ที่ติดกันนะครับ พจน์ที่สองมีค่าเท่ากับเก้าส่วนสิบหกนะครับ หารด้วยพจน์ที่หนึ่งก็คือสามส่วนสี่นะครับ คุณครูจะเปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนส่วนพิเศษ เพราะฉะนั้นก็จะได้คูณด้วยสี่ส่วนด้วยสามนะครับ ทีนี้มาดูนะครับเก้าส่วนสิบหกคูณด้วยสี่ส่วนสามนะครับอะไรตัดอะไรตัดได้นะครับ อ่ะคุณครูก็จะเอาสามตัดนะครับสาม หนึ่งเป็นสาม สาม สามเป็นเก้านะครับแล้วก็เอาสี่กับสิบหกตัดกันนะครับก็เอาสี่ตัดนะครับสี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สี่ สิบหกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือสามส่วนสี่คูณกับหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับนักเรียนก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้อัตราส่วนแรกก็จะได้ อ่าสามคูณหนึ่งได้สาม สี่คูณหนึ่งได้สี่นะครับนี่คืออัตราส่วนระหว่างพจน์ที่สองกับพจน์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปนักเรียนก็พิจารณาอัตราส่วนอีกสักหนึ่งอัตราส่วนก็คือเอาพจน์ที่ สามนะครับอัตราส่วนระหว่างพจน์ที่สามหารด้วย พจน์ที่สองนะครับ อัตราส่วนของ พจน์ที่สามกับพจน์ที่สองนะครับ เอาพจน์ที่สามตั้งก็คือยี่สิบเจ็ดนะครับหารด้วยหกสิบสี่นะครับ อ่าแล้วก็หารด้วย พจน์ที่สองก็คือเก้าส่วนสิบหกนะครับอันนี้คุณครูก็จะเปลี่ยนจากหารเป็นคูณเลยแต่เราคูณด้วยสิบหกส่วนด้วยเก้านะครับกับเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษตัวนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาดูว่าอะไรตัดได้นะครับ อ่าโอเค อ่ะคุณครูจะเอา เก้ากับยี่สิบเจ็ดตัดกันนะครับโดยเอาเก้าตัดเลยนะครับเก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณหนึ่งได้เก้า เก้าคูณเลยยี่สิบเจ็ดก็เก้าคูณสาม นะครับ อ่ะแล้วก็เอาสิบหกตัดหกสิบสี่ครับสิบหก หนึ่งได้สิบหกนะครับสิบหกคูณอะไรได้หกสิบสี่ก็คือสิบหก สี่ได้หกสิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือเศษคูณเศษนะครับส่วนคูณส่วนนะครับสามคูณหนึ่งได้สามแล้วก็สี่คูณหนึ่งได้สี่นะครับเพราะฉะนั้นอัตราส่วนระหว่าง พจน์ที่สามและพจน์ที่สองก็จะได้สามส่วนสี่นะครับ อ่ะนักเรียนพิจารณาว่าอัตราส่วนสองอัตราส่วนเป็นไงกันครับ เท่ากันไหม ถ้าเท่ากันเขาเรียกว่าอัตราส่วนร่วมก็คือสัญลักษณ์คือ R นะครับ อัตราส่วนร่วม อ่ะขออภัยตัวนี้ผิดนะครับ อันนี้ก็คือสามส่วนสี่นะครับ ขออภัย อ่าโอเคนะครับ อัตราส่วนร่วมเท่ากัน อัตราส่วนเท่ากันเราเรียกว่าอัตราส่วนร่วมนะครับ เพราะฉะนั้นอนุกรมอนันต์นี้นะครับ เป็นอนุกรมเรขาคณิตนะครับ ซึ่งมีอัตราส่วนร่วมเท่ากับสามส่วนสี่นะครับ อ่าทีนี้เมื่อเราทราบว่าเป็นอนุกรมเรขาคณิต นักเรียนจะต้องพิจารณา absolute r นะครับ อ่า absolute r ซึ่ง r ข้อนี้จะมีค่าเท่ากับสามส่วนสี่ absolute ของสามส่วนสี่ก็คือค่าสมบูรณ์ของสามส่วนสี่มีค่าเท่ากับสามส่วนสี่นะครับ ซึ่งสามส่วนสี่เป็นเศษส่วนแท้นะครับ ถ้าเศษส่วนแท้จะมีค่าน้อยกว่าหนึ่งนะครับ พอมีค่าน้อยกว่าหนึ่งแสดงว่าหาผลบวกของอนุกรมได้นะครับ เราจะไปหาผลบวกของอนุกรมนะครับ โดยใช้สัญลักษณ์ก็คือ S infinity เพราะเป็นอนุกรมอนันต์นะครับ โดยใช้สูตร เอ หนึ่ง ส่วนหนึ่งลบ r นะครับ แทนค่าลงไปจะได้นะครับ แทนค่าลงไปจะได้ เอ หนึ่ง นะครับ มีค่าเท่ากับสามส่วนสี่นะครับ เราก็แทนค่าลงไปเลยเป็นสามส่วนสี่หารด้วยนะครับ หารด้วยหนึ่งลบ r อัตราส่วนร่วมเมื่อกี้เราได้สามส่วนสี่นะครับแทนค่าลงไปก็จะได้สามส่วนสี่โอเคนะครับ เท่ากับเศษเหมือนเดิมนะครับ ก็คือสามส่วนสี่อ่าส่วนด้วย ตัวนี้ยังลบกันไม่ได้นะครับอ่ายังลบกันไม่ได้นะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวนี้ส่วนที่หนึ่งนะครับ เราต้องทำให้ส่วนเป็นสี่นั่นหมายความว่านักเรียนต้องเอาสี่คูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้สี่ส่วนสี่ลบด้วยสามส่วนสี่นะครับอ่ะทีนี้เราก็มาดูตัวส่วนกันตรงนี้ เศษเหมือนเดิมก็คือสามส่วนสี่ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับสี่ส่วนสี่ลบออกด้วยสามส่วนสี่ส่วนเท่ากันแล้วนะครับ ส่วนเท่ากันนักเรียนก็เพียงเอาเศษมาลบกันก็คือสี่ลบออกสามเหลือเท่าไหร่ครับหนึ่งอ่าก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่เศษส่วนหาเศษส่วนนะครับ ตัวตั้งก็คือสามส่วนสี่เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษจากหนึ่งส่วนสี่ได้สี่ส่วนหนึ่งนะครับอ่าเราก็มาดูอะไรตัดได้สี่ตัดได้สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ หนึ่งเป็นสี่อ่ะก็จะได้เท่าไหร่ครับอ่าสามเหลือสามคูณหนึ่งได้สามนะครับ ตัวส่วนหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะครับสามส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับสามดังนั้น เราได้ผลบวกของอนุกรมแล้วครับ ผลดังนั้นผลบวกของอนุกรม ของอนุกรมนี้ คือ สาม นะครับ